สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมันน้ำมาลอยครับ <laughs> พอดีว่าผมมาตัดเขาอยู่ทางสารคามครับพี่น้อง <laughs> เห็นหนูเห็นขุยอยู่อยู่ตรงคันแท้ครับมันหลายก็เลยกลับน้องพอดครับ <laughs> เด็กสั่งผมครับผมเดี๋ยวมาใส่หนูครับพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นไปพุ่นครับขึ้นไปพ่นหน้าพุ่นครับพี่น้องทั้งพุ่นละงั้นบ่พอดสวัสดีด้วย เออเป็นไงครับเด็กสั่งผมถือกลับไปครับไปลงไปพุ่นครับพี่น้อง <laughs> ยางกันแท้ดีๆบ่ยางครับพี่น้อง <laughs> เออหญ้าหลายครับเข่ากับพี่น้องเบิ้งครับ เห็นเข่าผมบ่พี่น้อง <laughs> มีแต่หญ้าครับผมเอ้ยเอาเอาเอา <laughs> มีแต่หญ้าครับตัดมาท่านแล้วอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยว นั่นครับ มองเถียงห้างมองผมปลุกเถียงห้างเอาแล้วเอาเถียงออกไปครับ มองงานมันมันเป็นอุ้มทุ่มนะครับพี่น้องเดี๋ยวคุยหนูอยู่แถวนั้นแหละครับนั่นครับพี่น้องผมจะว่างกลับไว้นั่นครับผม มันมีลงมาทางหูมันทางนี้ครับผมตรงนั้นแปลนครับเดี๋ยวจะว่างไว้ตรงนั้นครับ มามามาเอากลับมา เอาเดี๋ยวจะว่างไว้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเอาเข่าใส่ครับผม <laughs> ได้การครับได้การ
เป็นอยู่ มันก็เห็นหางอยู่มองอยู่
เป็นตะมีปะ
เป็นอะไรวะ เป็นหางอยู่
<laughs> เด็กสั่งผมมาเห็นหางครับพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวติใส่นี่ครับผม เอาไว้ยังซีแหละครับพี่น้อง <laughs> หลังที่สองครับ
อยู่
หลังนี้ที่ใส่นี่ครับพี่น้อง
อยู่ลุง
<laughs> งามๆครับน้องพ่อเตรียมมองว่างแล้วครับ
เดี๋ยว พอดีบ่
พอดีได้การครับไป เดี๋ยวจะพากันขึ้นไปทางหัวหน้าครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้สิว่างตรงทางมันครับพี่น้องเดี๋ยวเราเปลี่ยนกลวิธีครับ <laughs> นั่นครับ งูมันอยู่หันครับพี่น้องมันก็สิแลนลงมารืดกระถือกเลยครับ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ใส่นี่ครับผม ใส่มองทางมันลงมาครับ มับหมาเลยครับพี่น้อง เอา หลังนี้ว่างนี่ครับพี่น้องว่างแบบน้องพอดว่านี่ครับ <laughs> ได้การครับเดี๋ยวจะการพอด
อันเดียว
แล้วกลับหลังนึงครับพี่น้องเดี๋ยวไปใส่ตรงนั้นครับผม หลังสุดท้ายครับพี่น้องว่างนี่ครับ <laughs> เอานี่ละครับผม
ลุงเอาเอียงไปทางทางต้นมะม่วงอีกนิดนึง
เอาว่าง ว่างตรงนี้ครับ น้องพอดว่าอย่างไปจักหน่อยว่าท่าน <laughs> ได้การครับเอาหกหลังครับพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นเสาเข้ามา เอ่อ ยามกันครับว่าที่ถือว่าครับพี่น้อง <laughs> เอาจังมารุ่นกันครับ
น่าจะได้สามสี่
สรุปแล้วกลับห้องจักอ่านจักหลังก็
เจ็ด
เจ็ดตี
เจ็ด
โอ้ยนับผิดสนะลุงวุฒิไหม น้องพ่อเราพานับผิดนั่นนะ
เอ้าพ่อแม่
เอาเข้าบ้านกันครับพี่น้องมื้ออื่นจังมาลุ้นกันครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง <laughs> กำลังพยายามกับหนูกับน้องพอดครับ <laughs> ปั่นจักรยานไปครับ บรรยากาศตอน หกโมงครับผมเฮ้ยเบิ่งเนี่ย <laughs> หกโมงกว่าๆครับ บรรยากาศสบายๆครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้าครับผม ตามมาพอตามมา มาหอดมอง หลังแหลกเข้าแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับว่าที่เป็นยังไงโอ้ ใส่พอด อยู่หมองไหน
อยู่นี่บ่นี่
โอ้เลย โอ้พี่น้องบ่ถือครับผม นั่นครับยังแกงอย่างคือเก่าอยู่ครับ
เอาวางไว้หันแหละ
เอาเอาไว้หันละครับบ่เก็บไปครับ เพราะว่ามืออื่นจังมายามไหมครับผมหลังที่สองให้น้องพอดไปก่อนครับ เป็นไหนนั่นพอด เป็นไหน
บ่ถือ
ฮะ
บ่ถือ
โอ้ หลังที่สองก็บ่ถือครับพี่น้อง
อันนั้น เมียมันเฮียลง
โอ้ย เบิ่งนะครับ ที่สามครับอยู่ทางเทิงคุณนะ
บ่ถือ
โอ้ยหลังที่สามก็บ่ถือครับพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้ยบ่มีหนูมาจังไดบุเดี๋ยวไปยามทั้งหัวหน้าครับผม ส่งหน่วยกล้าตายไปก่อนครับ <laughs> เห็นบ่บูนั่น มองมันอยู่นั่น ฮะ อยู่ทางอยู่ทาง ถือว่าพัด โอ้ย ใช่ล่ะ
นี่จักหลังวะ
โอ้บ่ถือคือกันครับพี่น้อง
ฟังเหลียงหนึ่ง
เขามันเหนื่อยลงครับเดี๋ยวเอาไว้นี่แล้วครับ
ถือ
หลังนี้ครับ
บ่ถือบ่
โอ้ยหลังสุดท้ายที่ผมใส่ไว้
บ่ถือ
บ่ถือคือกันครับ ทั้งไหนเหลืออีกแค่หลังพัด เหลืออีกสองหลังครับพี่น้อง
แม่นเหลืออีกหลังเดียวแม่นบ่วะ
สองหลังตัวละนี่ดิ
บ่ถือ
โอ้ยนี่ก็บ่ถือคือกันครับพี่น้อง ไปอีก
ก็บ่ถือ
<laughs> อันนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง โอ้ยแก่งแย่งคือเก่าอยู่ครับเหมือนแล้วครับบัดนี้ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ยยังแก่งแย่งอยู่คือเก่าครับบ่ถือจักตัวตั้งใจครับน้องพอดคาดไว้ว่าสิได้สองหรือสามตัวครับ <laughs> บ่ได้จักตัวครับพี่น้องเอา บ่เป็นหยังครับสงสัยมันหนานี่มันกินหอยกินกับปูครับพี่น้อง หนานี่ก็ไปหาสุไปหาอูดเอาในโกนไปหาอันตามสลามไปหาเอาไม้ไปทางยิ่งเอาในห้างมันแหละครับพี่น้อง <laughs> เอาว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวเอาไว้นี่เดี๋ยวมืออื่นยังสิแก่มือครับอีสานสมปีวันน้ำมาร้อยครับกับน้องพอดวันนี้ครับ มาตัดหญ้าเขา ก็เลยเห็น กุยหนูครับก็เลยลองมาใส่เบิ้งครับเฝ้าบ่ได้จักตัวครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีแล้ว กลับบ้านแล้วครับพี่น้องวันนี้ <laughs> จะได้ออกมาตัด เข่าครับวันนี้หญ้าแห้งหลายครับบ่ได้จักโต คิดว่าสิได้จักสองสามตัวบ่ได้ซ้ำนะพอด <laughs>